ของเขา อ๊ะ กล้าตอบฉันเหรอ
แม่ฉันเป็นน้อยไหม ก็ไม่ใช่เรื่องที่คนอย่างเธอจะมาชี้นิ้วตัดสิน ถ้าเธอกล้าดูถูกแม่ฉันอีกลองพูดอีกทีฉันก็ตบอีกทีหนึ่งไม่เชื่อกันลองดูสิ
หลินซีที่นี่คือบ้านตระกูลหลินไม่ใช่ที่ที่แกจะมาอาละวาดได้ตามใจชอบ
ลินเจิ้งกัว คนนี้มันสองมาตรฐานชัดๆเลย
อ๋อพอแล้วพอแล้ว พวกเธอนี่พออยู่ด้วยกันทีไรพูดไม่กี่คำก็ทะเลาะกันแล้วซีซีหนูคงไม่ได้
วางใจเถอะค่ะหนูไม่ได้ตกต่ำขนาดนั้นในเมื่อพวกคุณอยากเจองั้นก็ให้พวกคุณเจอซะเลยหวังว่าถึงตอนนั้นพวกคุณจะยังยิ้มออกนะคะ
ประธานกู้ครับของที่คุณให้เตรียมเรียบร้อยหมดแล้วครับเอกสารก่อตั้งบริษัทใหม่ผมจัดการเรียบร้อยแล้วได้ปล่อยข่าวออกไปแล้วว่าในมือเรามีที่ดินพัฒนาซีเฉิงมีคนติดต่อเข้ามาเยอะมาก
รอดูท่าทีไปก่อนหลังจากที่เราตัดเนื้องอกของกู้กรุ๊ปทิ้งไปพวกเฒ่าเจ้าเล่ห์หลายคนยังอยู่ในช่วงรอดูสถานการณ์รอให้ถึงเวลาที่เหมาะสมค่อยลงมือถึงจะได้กำไรสูงสุด พอดีเลยถือซะว่าให้คุณได้พักผ่อน
ครับ ประธานกู้ นี่การที่กู้กรุ๊ปประกาศล้มละลายไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรเลยทำให้ผมประสานกับธนาคารเพื่ออายัดทรัพย์สินในนามทั้งหมดด้วยแหละครับ
ผมมีแผนของผมอยู่แล้วถ้าภูเขาไม่มาหาผมผมก็จะไปหาภูเขาเอง
ฮัลโหล ให้มาถึงนี่ภายในสามนาทีเดี๋ยวนี้เลย ลินเจิ้งกัวกับย่าของฉันอยากจะเจอนายแล้วล่ะ
สามนาทีเธอคิดว่าที่นี่คือที่ไหนกันเกรงว่าไอ้ผู้ชายของเธอน่ะแม้แต่ประตูคฤหาสน์ก็ยังเข้ามาไม่ได้เลยมั้ง
ใครบอกว่าเขาต้องเข้าทางประตูใหญ่แล้ว
แหมแหมแหมเธอคงไม่ได้บอกว่าผู้ชายของเธออยู่แถวห้องจัดเลี้ยงนี่หรอกนะดีเลยไหนดูซิว่าเป็นหนุ่มหล่ออนาคตไกลบ้านไหนกัน